สวัสดีครับลูกค้ามาครับพี่น้อง พามาหยาบหนูยามมื้อเช้าครับตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้อง สิได้กินถึงไม่ได้กินครับมือนี้มาลุ้นไปพร้อมกันครับ หน้าเขาหน้าครับปลาครับ ตอนนี้กับปลาอ้อย เขาคนว่างกำลังงามครับพี่น้องฝนตกใส่อยู่ครับ หาอยู่หากินครับมือนี้มือยุด จากเหตุการณ์เหตุงานครับ หมายแรกเป็นจังได บอลันครับพี่น้อง เราติดตามครับ หมายสองครับพี่น้องนี่หมายเฮา ใจกลับไปใส่วะ เอาแล้วครับพี่น้อง เหตุงานแล้วพี่น้องเหตุงานแล้ว เดี๋ยวอ้อมแล้วพี่น้องเดี๋ยวอ้อมแล้วเดี๋ยวผมปลดจะเข้านะครับนี่ นอนแองแมงอยู่นะครับผมปลดกันเด้อ นี่ครับผมแต้มแรกพี่น้องจวดแรก เต็มปากเต็มคำเลยครับ รุ่นต่อไปครับผม ที่สองที่สามครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้ว วนแล้วครับการข้อสิครับ วนแล้วครับพี่น้องเห็นว่ามันดำก็ลืมเดี๋ยวแกะก่อน โอ้โหแผงแง่พี่น้องการข้อสิครับหมดเจาะแล้ว ดุนเข้าไปครับพี่น้อง สองจวดแล้วสองจวดแล้ว เดี๋ยวด้วยครับ หลังที่สี่ครับพี่น้อง บอโอ้ย ดึงกลับมาข้างล่างครับบอลันครับพี่น้อง เราติดตามครับอ้าวลันอยู่นี่หว่าคือว่าอยู่โอ้บอลัน ครับพี่น้องหลังที่ห้าครับ ห้าก็หกติดกันเลยครับ โอ้กลับลันครับแต่ว่าว่าอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้ บอลันครับแต่ว่า กลับดึงมาข้างล่างครับ เราติดตามครับพี่น้องหลังที่หาบ่ได้ครับหลัง หลังที่หกครับพี่น้อง บอลันครับ หลังที่เจ็ดครับพี่น้อง โอ้ลันบยูครับพี่น้องเอ้ยบึงกลับผม อืม ห้อยมันลันครับบอยู่ครับพี่น้อง ไม้เขา กับลันบอยู่ครับพี่น้องรอติดตามครับ หลังที่แปดครับพี่น้อง บ่อลันครับพี่น้องบ่อลัน หลังที่เก้าครับพี่น้อง นี่ก็บ่อลันครับพี่น้อง กับผู้หายไปเก้าหลังหนึ่งที ครับพี่น้องกลับแล้วครับพี่น้องได้มาสองจวดครับพี่น้องเมื่อนี้ พอได้ปนครับพี่น้อง จวดงามๆเลยครับพี่น้อง ทีนี้แหละครับพี่น้องไล่พร้อมเขาเขียวๆงามๆครับพี่น้องบรรยากาศยังมาซอยอยู่ไทยตรงหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับกดช่องกระดิ่งแจ้งเตือนครับช่องลูกมะขามหวานครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมจวดจวด